สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับครูอุ้ยเหมือนเดิมนะคะในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่3แรงและแม่เหล็กนะคะวันนี้ครูจะพาเด็กไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของขั้วแม่เหล็กนั่นเองใช่ไหมคะต่อจากชั่วโมงที่แล้วที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรไปคะสารแม่เหล็กใช่ไหมคะวันนี้เราจะมาขึ้นขั้วแม่เหล็กนั่นเองนะคะ ขั้วแม่เหล็กนะคะเด็กๆแม่เหล็กเนี่ยจะวางตัวในแนว อะไรคะ แม่เหล็กจะวางตัวในแนวเหนือแนวใต้นะคะโดยปลายข้างหนึ่งของแม่เหล็กเนี่ยเด็กๆดูภาพตามไปเลยนะคะปลายข้างหนึ่งของแม่เหล็กเนี่ยเขาจะชี้ไปทางทิศเหนือซึ่งชี้ไปทางทิศเหนือเนี่ยเราก็จะเรียกเขาว่าอะไรคะ ทิศเหนือใช่ไหมคะแทนสัญลักษณ์เป็นตัว N นั่นเองนะต่อมาปลายข้างหนึ่งเนี่ยจะชี้ไปทางทิศใต้นะคะทิศใต้เขาก็จะเรียกว่า อะไรคะ ขั้วใต้นั่นเองใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะ แทนด้วยสัญลักษณ์ตัว S นะคะตัว S ซึ่งจากสมบัตินี้ของแม่เหล็กเนี่ย เห็นไหมคะเด็กๆดูภาพนี้ที่เขาแขวนแม่เหล็กไว้ใช่ไหมคะแม่เหล็กแท่งที่แขวนอยู่ตรงนี้ ขั้วเหนือเนี่ย ขั้วเหนือเขาก็จะชี้ไป ยังทิศเหนือใช่ไหมคะส่วนขั้วใต้เขาก็จะชี้ไปยังทิศใต้นะคะตามภาพนี้เลยนะ ต่อมานะคะ จากสมบัติที่ครูได้กล่าวไปข้างต้นเมื่อกี้นะคะเขาจึงได้นำแม่เหล็กขนาดเล็กนะคะเขาจึงได้นำแม่เหล็กขนาดเล็กที่หมุนได้คล่องเนี่ยมาทำเป็นเข็มทิศนั่นเองเพื่อใช้ในการเดินทางนะคะสมัยแต่ก่อนเนี่ยเขาจะใช้เข็มทิศในการเดินทางนะคะเด็กๆและหาทิศต่างๆโดยใช้ทิศเหนือเนี่ยเป็นหลักเลยนะคะโดยใช้ทิศเหนือเป็นหลักเลยโดยขั้วเหนือของเขาเนี่ย โดยขั้วเหนือของเข็มทิศเขาจะชี้ไปทิศเหนือเสมอเด็กๆดูภาพเข็มทิศนะคะ จะชี้ไปทางทิศเหนือเสมอปัจจุบันเขาใช้เข็มทิศเพื่อค้นหาทิศทางในการเดินเรือทางทะเลนั่นเองนะคะ การขับเครื่องบินและการเดินป่านะ มีประโยชน์มากๆเลยใช่ไหมคะ ต่อมา เมื่อครูนำแท่งแม่เหล็ก2แท่งเนี่ยมาไว้ใกล้ๆกันนะคะเขาก็จะเกิดแรงกระทำต่อกัน โดยจะมี2ลักษณะด้วยกันนะคะคือขั้วที่เหมือนกันเนี่ยเขาจะผลักกัน ขั้วที่ต่างกันเขาจะดูดกันนะคะเด็กๆดูในหนังสือตามไปพร้อมๆครูเลยนะในหน้า79นะคะ แรงดึงดูดนะคะอย่างเช่นท่านครูวางแท่งแม่เหล็ก ขั้วเหนือกับขั้วใต้ไว้แบบนี้นะคะแล้วก็มีแท่งแม่เหล็กอีกแท่งหนึ่งมาวางขั้วเหนือกับขั้วใต้ในลักษณะนี้ จะเกิดแรงดึงดูดหรือว่าแรงผลักคะเด็กๆตอบได้ไหมคะ ให้ดูที่ สีน้ำเงินกับสีแดงตัว S กับตัว N นะคะ ว่า2แท่งนี้เขาจะดูดกันหรือว่าผลักกัน ถูกต้องแล้วนะคะขั้วที่ต่างกันเขาจะดูดกันนั่นเองใช่ไหมคะขั้วที่ต่างกันเขาจะดูดกันนั่นเองต่อมาลักษณะที่2ท่านครูวางแท่งแม่เหล็กไว้แบบนี้นะคะขั้วใต้แล้วก็ขั้วเหนือต่อมามีแท่งแม่เหล็กอีกแท่งหนึ่งมาวางขั้วใต้แล้วก็ขั้วเหนือ ขั้วเหนือ อยู่เข้าใกล้กับขั้วอะไรคะขั้วใต้ใช่ไหมคะเขาจะเป็นไงคะเป็นขั้วที่ต่างกันถูกไหมคะถ้าเขาเป็นขั้วที่ต่างกันแบบนี้เขาก็จะดึงดูดกันนั่นเองถูกต้องแล้วเก่งมากๆเลยใครตอบถูกปรบมือให้ตัวเองเลยนะคะ ต่อมาแรงผลักนะคะเด็กๆแรงผลักเนี่ยอย่างเช่นคุณครูวางแท่งแม่เหล็กขั้วใต้กับขั้วเหนือในลักษณะนี้แล้วมีอีกแท่งหนึ่ง มาวางอยู่ใกล้กันหันขั้วเหนือเข้าหาขั้วเหนือถูกไหมคะขั้วเหนือหันเข้าหาขั้วเหนือซึ่งเขาเรียกว่าขั้ว เหมือนกันใช่ไหมคะขั้วที่เหมือนกันจะมีแรงเป็นไงคะ ผลักกันนะคะมีแรงผลักกันนั่นเองอีกลักษณะหนึ่งท่านครูวางขั้วเหนือขั้วใต้นะคะ ขั้วใต้หันเข้าหากับขั้วใต้ขั้วเหมือนกันเป็นแรงอะไรคะแรงผลักกันถูกต้องปรบมือให้ตัวเองเลยใครตอบถูกเก่งมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันเปิดเทอมเดี๋ยวเราจะได้มาทำการทดลองกันนะคะ ได้ทำการทดลองสนามแม่เหล็กด้วยได้ทำการทดลอง แรงดึงดูดแรงผลักของแม่เหล็กด้วยนะคะเดี๋ยวครูพาทำการทดลองอีกรอบนึงนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้คุณครูขอฝากใบงานวิทยาศาสตร์นะคะเรื่องแม่เหล็กหรือแรงแม่เหล็กนั่นเองให้เด็กๆทำอะไรนะ ให้นักเรียนเนี่ยเติมขั้วแม่เหล็กนะคะเพื่อให้เกิดการดึงดูด อันข้างบนนะคะให้เด็กเติมขั้วแม่เหล็กให้เกิดการดึงดูดกันส่วนตอนที่2นะคะให้เด็กเนี่ยเติมขั้วแม่เหล็ก ที่มีแรงผลักกันให้ถูกต้องนะคะเติมให้ถูกต้องแล้วระบายสีแบ่งแยกสีให้คุณครูให้เหมือนกับแท่งแม่เหล็กที่คุณครูยกตัวอย่างภาพให้ดูก่อนหน้านี้ ขั้วเหนือสีอะไรขั้วใต้สีอะไรระบายสีมาให้คุณครูซึ่งจะมีสีน้ำเงินกับสีแดงถูกไหมคะ ขั้วใต้เป็นสีน้ำเงินขั้วเหนือเป็นสีแดงนะคะให้เด็กระบายสีมาให้คุณครูด้วยแล้วก็เขียนเติมสัญลักษณ์ตรงปลายให้ถูกต้องนะคะตรงปลายให้ถูกต้อง สำหรับชั่วโมงนี้ครูขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ